การรักษาขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรม ถือเป็นการรักษาชาติ พระครูสมุห์ธนาพงศ์เหนียวสิบหิ้ง รองเจ้าอาวาสวัดโคกโพสถิตได้รับเสมาธรรมจักรสาขาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย นครศรีธรรมราชร่วมกับ นายหนังประเสริฐสอแสงแก้ว ร่วมสืบสานภาคีเครือข่าย วัฒนธรรมประเพณีทำขวัญนาคให้คงอยู่สืบไป
มานิเปเปหง นะโมสัตโตนันสังเมสัมพุทโธ ชิตนาตังสทาอง
ไม่ใช่มันก็คนหมายล่าไม่ใช่มันเดอวูนะครับนะเวทีนั่งเลยไปนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นการที่ว่าตรงนี้นะครับนะ แต้วแต้วห้วยไม้แกนแต้วแต้วเอาหนกรองนะครับเรานี้มันมีไล่สถานที่กว้างกว้าง
เก่งมากแล้ว แต่เกาตรงนี้
ตอนนี้เราจะได้เข้าสู่พิธีการของการทำขวัญนาค ตอนนี้เจ้านาคจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย หลังจากเจ้านาคจุดธูปเทียน ตุพุทธังวันทามิ สาธุธัมมังวันทามิ สาธุสังฆังวันทามิ สาธุสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
摩诃菩提萨埵萨婆摩来摩来摩悉摩悉利多云，俱卢俱卢羯蒙，嘟噜嘟噜发色耶帝摩诃，发色耶帝陀
เอาเจ้านาเก้านะโมตัสสะ สามจบเสียงดังๆนอบน้อมพระรัตนตรัย
摩来摩帝利，一悉一悉僧那僧那阿来僧，波来舍利发僧发僧。
ต่อไปเจ้านาคว่าตามกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมมันหนึ่งอันใด ที่กระผม ได้ล่วงเกิน ต่อตานทั้งหลาย โดยกาย
悉尼那婆耶摩那娑婆诃，悉多耶萨。
ไม่ให้พระคุณทาน จงอโหสิกรรม แก่กระผม เพื่อความบริ ก็ให้ทานทั้งหลาย แก่กระผม จะได้บรรพชา อุปสมบท ในวันพรุ่งนี้ โดยตัวตึงกัน ตกตานทุกคนเป็น เอาชนะกราบลงอีกสามครั้งกราบอีกสามครั้งกราบพ่อกราบแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องจะได้ลา ก้าวสู่กลมฟ้ากาเจ้าว่าปัด สัมมาเทวาองค์เทวดาภูมิสถานท่านเจ้าตีปริทิวกรุงปาลี วันนี้เก่งอาสถานลังดีจัดงานมงคลทำก้นนาอย่าได้มีอุปสรรคจราจนแต่ประการใดให้มีความสำเร็จ ปราศจากตกประเพณีเตโบราณทุกประการ กาก็บังกวนาตาซาพระอุมาเทวีพระจักรีพระรัตนังที่พระองค์พระพงศ์พระไปพระปายพระพิฆเนศเทเวศพระพิฆเนศเทวา พระวิษณุกรรมวิทยาต้นรุ่งเรือง พระเสือเมืองพระจอมกษัตริย์ราชาทุกพระองค์ จงเสด็จมาด้วยทิพโสจตุตาอากาศวิถีมาโตเต็นธรรมกันนาตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป
กายโก ประนมอัดตั้งบังคม ขึ้นเนื้อเกศพระเจิญก ลงปานปปตาเวตากรุงพาลีทันนายเป็นยัยมนุษย์ตั้งหลายนายอยู่ เย็นใจคุมกันคอยไปพระตัวลูกา อย่าพอดีนางที่อยู่มุ่งมานเป็นนามก็ที่ผู้พลุม ต่างก็อุดมกาโตกาพรันล้วนเครื่องบูชานมัสการแต่สักสิ่งงานนายจำเรือนทุกโลกเทงสารพันก็รับอภิวานก็เจอใจจันนาธรรมมงคลเกตบริมณฑล อยู่เสียงของไม้ ลาภาพ การเสียงานพี่น้องจะมานเวทนางานไล่ความอภันบูชาเป็นเทศตาพ้นก็รับพิวาท เมืองมาจุ วนา ง แล้ว ลันก็ ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย มีแต่แสงแดดแรงร้อนคนบ้านงามงอนนั้นมีพัดลมอย่างดี ที่นอนแค่รู้สึกแย่จน นาคตของเจ้าก็คือคุณนายวันตัวพี่ชายอย่างนี้ก็เป็นคนทำจ้างหน้าหนาวสมุนพนมไม่ทนแล้วเขาคอยกันกลางพี่ต้องนอนให้สูงฟังอะไรคนกลางจึงนอนที่เขา นาคตของเจ้าก็คือพนมไม่ทน
ตั้งตัวไปนะเล็กตั้งตัวต่อเดียวมุมนี้ก็เคยกับบอกเลย คือว่าก็ผู้ใหญ่เกี่ยว
ชาวนาพี่อยู่นาป่า คุยนากันได้ ซ้ำกันตามโผ บนต้นโตไอ้เจ้าอย่าดูพอเลย ต้องมองไอ้ทั้งเธอทั้งงามมองทางไทยเห็นระดับ
วันเทตวาเทระสาธัมมังสังฆาธัมมังคลมุตตมา ลัง วันเดตวาเทระสัง วาริโรเพกิเรสกราตาเตจันตลิ เทเมระเตจาคาเมตรวนนาคังเนเขวัตุงเกเกเตภมมาจยันโต เทวาจลาทลาเวสเมยาคากันตาตันเนเกยังโมนิวราหัวจนังสาตโวเมสนันโตตัมมัสวนา กาโลยัมวันตันตาธัมมัสวนากาโลยัมวันตันตาธัมมัสวนา เตนาเต ปัญญาเจ้าเมื่อตกเงาวันเกินโกกันเอากลา เมทังกายยอดกันนมเลนุ่มแนว แล้วไง
อยู่ถึงควรพัง น้องนั้นอยู่ถึงเมืองระยอง หัวใจพี่ไฟปองรักสาว เป็นคนโสวย เชี่ยเย้เย้ ไอ้ยะไอ้ยะว่าเต้นเรื่องคนกันกับผม ระวัง เผื่อในเยี่ยว่าไม่ตีนขำมอน ฟากนักร้องยิ่งด้วยกับผมสุดยอดกับผมอันนี้ โอ้สาวระยองโปรดมองหนุ่มควรพังบ้าง อย่าปล่อยให้พี่ควันค้าง ควันค้างปลอบ
ข้าลูกขอปฏิบัติเราเรียนนัดพระวินัยบาลีทั้งนิสัยของไทยทุกภาษาจังไรต้องขาดแคลว